มากดเปิด stream ใหม่แล้วเมื่อกี้หลุด เดี๋ยวมันกำลังให้มันโหลดก่อน
งาน ว่างๆเรา กลับมาเล่นฮอนสักตาสองตา ผมเซียนเซียนไงรู้ว่าช่วงนี้
โอ้โหเราจะจำพวกสกิลได้แล้วพวก
เดี๋ยวนี้แม่งทุกตัวแม่งออกคาถาฟ้าได้เกือบหมด
<laughs> นั่นแหละเราจะตามคนอื่นไม่ทันเลย
หลอนไปหมดแล้วเดี๋ยวนี้ผม
สวัสดีครับทุกคนเมื่อกี้หลุดไปโทษทีครับเมื่อกี้โปรแกรม OBS มันค้าง มันก็เลยปิดไลฟ์เองเลย ใจร้ายมาก
14 จุด อ่ะตีไป15 ดอล10 ดอลก็ประมาณเท่าไหร่วะ300
เมื่อกี้ผมก็เลยพูดอยู่กับบิ้นกับหนองอยู่3คน <laughs> ไลฟ์เด้งไปแล้ว เดี๋ยวเราเล่นกันอีกรอบนึงแล้วก็เดี๋ยวเลิกกันนะ
โอเค
เดี๋ยวแป๊บนึง
เฮ้ยตองต้อง ตองหยุดใช่ป่ะหรือว่า
อืม
อ๋อโอเค
ทำภารกิจไหมครับมันมีอะไรเพิ่มขึ้นมาหรือเปล่า เมื่อกี้ผม
เฮ้ยมา 5 ทุ่มแล้วนะมาจะเล่นก็บอก
สองทุ่มสี่สิบ เอ้ย สองทุ่มเลยนะ สี่ทุ่มสี่สิบ ได้อยู่ อันนี้มันให้ทำอะไรอ่ะเดี๋ยว อุ้ยกระเป๋าห่าน <laughs> เหมือนที่ต๋องบอก
ใช่ วิกลี่ใครจะอยากได้กระเป๋าฮานก็นะ
อ๋อ
ของกระเป๋าฮาน
มันต้องทำอะไรมั่งเนี่ย ฆ่าบอส15ตัว
What the fuck
ยิงยิงให้มันระเบิดอ่ะยิงให้ตัวมันลอยระเบิด
ทำ weekly
อันเนี้ยยากอยู่
ฆ่า Android 50ตัว ในด่านใหม่
Android
Complete wave without taking damage 10 time
ต้องยิงให้ตัวมันพอง
จบ wave โดยที่ไม่โดน damage เลย10ครั้ง
โอ้โห
เล่น normal
บ้าแล้ว
โดน damage 10 ครั้ง
wave set world complete wave on อ๋อ ทำ quest เล่นหมด endless hard
ไม่โดน damage เลยแต่มันมีบอกให้ว่าเป็น10 ครั้งเนี่ย
ในด่านใหม่ พี่ใหม่
แสดงว่าต่อ wave แน่เลยดูทรงแล้วถ้า10 ครั้งเนี่ย
อ๋อ DLC เอาไว้ก่อนแล้วกันครับผม แต่ผมไปลองเล่นมาบ้างแล้วผมรู้สึกว่าผมไม่ได้ชอบอะไรขนาดนั้น เดี๋ยวเราไปเล่นก่อนดีกว่าครับ เดี๋ยว เรื่อง quest อะไรเดี๋ยวผมขอไว้ก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่าตอนนี้เรามีเวลาเล่นอีกรอบเดียวแล้ว มา เดี๋ยวชวน โอ้โห มาถึงก็เปิดเล่นห้องใหม่กันเลยนะ เอ้ย ด่านใหม่กันเลยอะ เรียบร้อยห้องหายเกลี้ยง เปิดเซิร์ฟมา เฮ้ย normal โหห้อง normal จะเยอะไปไหนเนี่ย Hell ไม่มีเลยเหรอ Hell เหลือห้องเดียว
เฮ้ย โอ้ตายละ
No local admin นี่คืออะไร
ค้าง
อ๋อ หรือว่าเป็นตรงนี้ อ๋อนี่ไงโอเคต้องปิดข้อนี้ด้วยมันเป็นข้อที่เพิ่มมาใหม่ no local admin แปลว่าเป็นห้องที่ สร้างกันเองอะไรเงี้ย ถ้าเผื่อว่าเรากดปิดมันก็จะเป็นห้องที่ แบบเกมเป็นคนสร้างอ่ะเดี๋ยวผมชวนก่อนดีกว่าจะไม่เสียเวลา จะกดชวนบินแล้ว แต่ชวนคนเดิมก่อน เล่นด่านใหม่เลยเหรอ
ด่าแล้ว
เดี๋ยวดูก่อนนะครับมันมีขึ้นมาเปล่า
แค่
อะไรเนี่ย Cyberpunk 2029อะไรเนี่ย
เดี๋ยว
Dystopia เนี่ย
ใช่เหรอ
ไม่ใช่ไหม Cyberpunk 2077งานนี้ก็2029เอ้ยมันห้องไม่มีจริงๆเหรอเนี่ยถามจริง
ว่า เดี๋ยวมัน เราสร้างเล่นเองไม่ได้ใช่ไหมเกมนี้
กดมั่วๆแล้ว สปิลเวย์ คือมันเพิ่งรีเซิร์ฟใหม่มั้งเนี่ยห้องหายจริงจังเลยนะเหลือห้องเดียวเนี่ย
หายหมดเลย
หรือผมไปเลือกอะไรผิดเหรอ สรุปต้องกดเปิดกดปิดวะเนี่ย เอ้า สรุปต้องกดเปิดไว้ อ้าวโยริจิหาย ต๋องก็หายเหรอ
ฮัลโหลตอง
เหลือจะบินคนเดียวในโฟนตอนนี้
หลุดเหรอ
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับโอ้ตั้ง4
อืม
ทุ่มแล้วยังมีคนดูอยู่ขอบคุณนะครับ อ๋อกำลังเข้าใหม่กันอยู่
โคตรจะแมนทั้งที่โคตรจะแมน
ตอนนี้สตาร์ทเครื่องใหม่เลยเนี่ยเดี๋ยว
อ๋อ
แน่มาละ
เธอยังไม่เอา เอ้ยผมร้องเพลงติดลิขสิทธิ์ปูนเนี่ย
ช่างมันเถอะ มันไม่น่าจะเข้มอะไรขนาดนั้น เราไม่ใช่แบบช่องดังไม่มีใครเพ่งเล็ง มีเสียโนเซ
เฮ้ย
เฮ้ยผมงงไงระบบหาห้องเนี่ยสรุปมันจะขึ้นห้องให้ไหมเนี่ย
เดกูมีโกมูโบไลโบกูลาวานานีโมนานีโม จะไปไหน เจ้านินจา ว่าอะไร ไป อาริกาโตโกไซมัส นาโดโด โอโมชิโอย
เยอะเลยก็
เฮ้ย เดี๋ยวใจะเย็น อิกาคุยนะ บากายาโร
เยอะเลยเยอะเลย
โอเคถ้ากดงี้ถึงจะขึ้น เป็นที่ชัดเจนเลยว่าเซิร์ฟเอเชียกำลังไล่เปิด เอ้ยเซิร์ฟ official ของเกมกำลังไล่เปิดอยู่ ตอนนี้เราต้องเข้าไปสิงเซิร์ฟ
ทำไปสิง
คนอื่น
ผมอ่ะ อยากทำให้เกมนี้มันเป็นแบบ
ดูดิ
มันทำแบบยิงกับคนดูได้อะเอ้ยยิงกับคนกันเองได้อะเข้าใจปะแบบไม่ใช่แบบ
อ๋อ นึกว่าจะยิงคน
ได้ดิ
คน
ดู
มี
สู้กับผีอ่ะแต่แบบคนสู้กับคนอ่ะ ผมอยากเล่นแบบนั้น
อ้าว ทำไมงั้นล่ะพวก
แบบจัดทีมแบบเหมือนเล่นPB SF อ่ะ88
ก็ Survival
ยิงกัน
Survival Team
เออ โอ้ยแม่งเอ้ย YouTube นี่แม่งโคตร YouTube เลยว่ะ โฆษณาเลยนักหนาเนี่ย
ฮะ ของผมเนี่ยนะขึ้นด้วยเหรอ
เพียงแค่คุณสมัครพรีเมียมเท่านั้นแหละ
ไม่ใช่ผมเปิดเพลงฟังอ่ะ
<chuckles>
โอ้โหกูเลยเชื่อเลย
โอ้สมัครพรีเมียมไงถ้าคุณไม่อยากได้โฆษณา
โอ้เซิร์ฟ official เพิ่งโผล่มาอันเดียวเอง แล้วก็เป็นด่านนี้พอดีเลย ตองเข้าได้ปะ ผมจะได้เข้า
ตอนนี้กำลังจอดำปี๋เลย
เนี่ย อ๋อ เขากำลังทยอยเปิดอยู่ กำลังทยอย re เซิร์ฟอยู่ เราก็รีบ มาละ2อัน
โอ้ยไม่ต้องรอเวลเยอะหรอกมาด้วยกันเลย
เดี๋ยวเข้าไปเลยแล้วกัน เดี๋ยวตองเข้าตามมานะ
อ่ะฮะ
มานแบกได้ครับมานแบกได้
กลัวคน ฮะ โอ้โห แล้วเพิ่งเล่นด่านนี้เป็นครั้งแรกนะ
คนดูมานบอกว่ามาศึกษาดูงานครับ
อ๋อเอ้ยเอ้าผมไม่ได้เปิดคอมเมนต์ขึ้นมา
รอผมเวลเยอะก่อน แล้วเดี๋ยวผมจะเล่นด้วยผมเลยบอกว่าไม่ต้องเข้ามาเลยไม่ได้น้อยแหละเดี๋ยวมานแบก
ผมเรียกว่าไม่มี รอก่อน แบบหลุด ให้ชวนใหม่ มาศึกษาดูงาน อ๋อ ผมเวลเยอะแล้วจะตามไปเล่นด้วย แต่จริงๆนับถือนะ นับถือคุณทรงงานเลยนะ คือแบบ โอ้โห มีคอมแรงขนาดนี้ไม่ต้องเล่นเกมนี้ก็ได้ครับ มีเกมให้เลือกเล่นเป็นตับเลยอะ
เดี๋ยวว่างๆมาเล่นผับจีด้วยกัน
แม่งมี normal นะ
แม่ดอกตองเข้ามาเลยด่านไซเบอร์พัง2029โหลดนานเลย ด่านใหม่ พี่ลองนึกสภาพสไนยักษ์ยิงคนน่าจะแหลกไปเลยโอ้โห พูดถึงที่บินบอกว่า อะไรนะคนยิงกันเองอะ
อืม
เอางั้นเลยเหรอแล้วซอมบี้จะมีไว้ทำไมวะเนี่ย
ไม่ใช่หมายถึงว่าแบบเอามันไงใครอยากมันแบบ
อ๋อมายิงกันซื้อปืนมายิงเนี่ย
อยากเจอแบบ เอออยากเจอแบบคนกันเองอ่ะเข้าใจปะเออ
จริงๆมันก็น่าทำนะเพราะว่าระบบปืนเกมนี้มันก็มันอยู่นะ
เนี่ยเราจะแบบ เออ พอฆ่าได้เราก็จะได้โวยวายบ้างไงแบบอยากมี moment แต่ก่อนอ่ะที่เล่นพีบีอ่ะ
ตองห้องจะเต็มแล้วตอง
สักครู่
ให้ไว
แต่ก่อนเล่นพีบีเล่นโหมด RPG อ่ะจำได้ประมาณ
ทำไมไฟไม่ขึ้นวะ
จะยิงให้หน้า <laughs> เฮ้ยเสียงใน YouTube มันอย่างลั่นเลยตองห้องเต็มแล้วตอง อย่างฮา เสียงใน YouTube อย่างฮา
กดตรงไอ้นี่แล้ว ตรงเฟรนมันไม่มีขึ้นไงห้องก็งงเหมือนกัน
อ่ะมาละโอเค มีหมอแล้ว
เบียร์
เปลี่ยนทันทีนะพูดปุ๊บ เล่นเอง
2029เหรอ
จริงๆจริงๆ
แล้วเล่นครั้งแรกเล่นเฮลเนี่ยนะมาจัดไป
โอ้โห
จริงๆเว็บหนึ่งเว็บสองผมว่า เขาน่าจะเอาตัวรอดกันได้อยู่มันหาอะไร ไปเก็บตังค์ก่อนก็ได้ผมว่า จะได้
เออเนี่ยภารกิจโอ้โหอะไรวะเนี่ยเพียบเลยภารกิจใหม่
เอาจริงที่บินพูดก็น่าสนเหมือนกันนะแบบน่าสนเลยอะ
ใช่
แต่ว่ามันต้องแบบ
พอเว็บหนึ่งเว็บ
แต่มันต้องแบ่งทีมแบบ10 คนแล้วไปยิงกันตามด่านเนี่ย
อืม
แล้ว Berserker จะเล่นยังไงวะเนี่ยวิ่งมาก็ตายดิ
Berserker เออหวายเฮียเอ้ยผมว่าลืมนึกไปเฮ้ย Berserker มีนี่ไง
ก็ให้มันแฮร์รี่กระสุนได้เลย
แต่ระเบิดนี่คือ
Berserker มี
ระเบิดนี่มันเลยระเบิดยิงยับ <laughs> มึงหลบใช่ไหมฟิวบุ้ม
โอ้เออใช่ว่ะ ไม่ใช่ดิถ้าสมมติว่าเราเล่นอาชีพไหนเราก็ใช้ skill ของอาชีพนั้นแต่เราสามารถใช้ปืนของอาชีพอื่นได้ด้วยไงเข้าใจปะ
ไปแล้ว
แต่ถ้า Berserker มัน ไอ้เหี้ยเออมันมีดีตรงที่อะไรวะ
เอาปืนตะปูยิงแม่ง
เออ ถ้าเป็นแบบนั้นอาชีพอะไรจะได้เปรียบสุดวะ
ไม่ Berserker ก็ Quicksilver ได้ตลอดเวลา
เออใช่
มันเลย
เฮ้ยเอา slow ออกไปดิเพื่อนโอ้
<laughs> เนี่ยถ้า slow อยู่จะเล่นกันแล้วเนี่ยลองนึกสภาพแบบเอาสไนยิงคนแบบยิงทะลุกำบังเลยปึ้งเอ้าเล่นหมอใช่ไหมผมเปลี่ยนนะ
ถ้าคิดดูนะถ้า เออมันจัดไปเลย
Are you sure bro
เขาคงสงสารมัน
สักพักหนึ่ง เซิร์ฟเวอร์แล้วกัน
เฮ้ยเฮ้ย Hey, I love you bro พูดแบบนั้น
คือเมื่อก่อนผมเป็นเด็กเกาะเบาะครับสมัย kf ภาคแรกอยากเล่นมานานแล้วเลยกลับมาเล่นตามความต้องการของ ตัวเองสมัยก่อนครับ
The Zeds are close.
อ๋อ
Safety's off.
จริงๆ Killing Floor ภาค1อ่ะเป็นเกมใน
โอเค
Steam เกมแรกที่ผมซื้อเลยนะ ผมซื้อเพื่อมาเล่นออนไลน์
อ๋อเฮ้ยเดี๋ยว ด่านนี้เหมือนเคยเล่นนะ
นี่ด่านอะไรวะเนี่ย
คือเล่นคนอุ้ย
ด่านใหม่ใช่เปล่ามัน
โทรศัพท์สั่น
คุ้นมากเลยด่าน
เฮ้ยเพื่อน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 ข้างล่าง คือ ตอนช่วงผมเด็กๆอ่ะ
เฮ้ย รับพอเลยไงล่ะ ถ้ามีเสียงแมวร้องนะ
ตอนผมเด็กๆผมเล่น Killing Floor
ก็ รบกวน ขออภัย
แบบตอนแรกผมเล่นอ่ะเล่นเถื่อนอ่ะ แล้วผมเล่นคนเดียว คือมันน่ากลัวมากแบบเล่นไม่ได้เลย จนกระทั่งแบบได้มาลองเล่นกับเพื่อนแบบเล่นออนไลน์เงี้ยแบบโอ้ยังมันเลย
รู้สึกมันมาตีแบบมาโค้
ก็ยอมรับเลยว่าช่วงแรกก็เป็นสายเถื่อนแหละครับแต่ว่า หลังๆมาผมก็ มาเล่นแบบของแท้แล้วรู้สึกแบบ ชีวิตสดใสขึ้นเยอะ เอ๊ะเมื่อกี้มันเหมือนมีสัญลักษณ์อะไรขึ้นมาตรง หลอดไอ้เนี่ยหลอด EXP ผมอะ เนี่ยเห็นไหมเห็นไหม อ๋อบินเห็นตรงเลือดเห็นตรงเลือดผมปะ ไม่ใช่ไม่ไอเนี่ยไอตรงสัญลักษณ์เลเวลผมอะ พอเวลาเพื่อนเพื่อนฮิวใส่อะมันจะมี
อ่ะ
buff ขึ้นด้วย
เย็ดแค่มันไม่ใช่แค่เจ๋งว่า
เออถ้าเผื่อเราเลือก skill buff ไว้อะถ้าเราเล่นหมอ support อะ เฟี้ยวอะ
เฮ้ยเจ๋งเจ๋งเจ๋งเห็นแล้ว
ผมเพิ่งเห็น หลังจากนี้เราจะได้รู้ว่าแบบเออกูได้ buff นี้นะอะไรเงี้ย
อืม มันเล่นอะไรวะนะ Survival อ่ะ
เล่นเซิร์ฟเวอร์ Berserker เห็นปะเวลาผมได้ฮิวมาผมจะได้ buff ด้วย
เออเห็นแล้ว
เป็นการบอกให้รู้ว่าแบบเฮ้ยได้ buff นี้มานะวิ่งเร็วเพิ่ม damage แล้วเพิ่มป้องกัน แต่ผมว่ามันอยู่แบบมุมจอไปหน่อยวะ บางทีไม่สังเกต
จริงๆมันก็ไม่ใช่ปัญหานะเพราะเราก็ไม่ได้สังเกตอยู่แล้วพี่
เอาไว้แค่ดูแบบให้อุ่นใจเฉยๆว่าแบบได้ buff อยู่นะ
ใช่เออ
Glad to see you made it through.
อย่าไป นี่อยู่แล้วบางทีเ
Make for the pod and gear up.
รายิงกันมั่วซั่วอยู่แล้ว
You took some losses out there. Shake it off.
หมอสองคนเลย
Learn.
แต่ขึ้นแบบนี้แม่งก็ไม่ดีนะเวลาบางคนถ้ามันโลกๆอ่ะมันบอกเฮ้ยเฮ้ย
Better.
buff heal หาย buff heal หาย
เอ๊ะเดี๋ยวนะ
เอาแล้วโลกแล้ว
เมื่อกี้ ก็เอ็กดีออกไปเหรอหลุดไปเหรอเพราะว่าคนเข้ามาใหม่ใครก็ไม่รู้นะสองคน
น่าจะหลุด น่าจะหลุด
มาจากในไลฟ์หรือเปล่าครับ
Final choices, people.
ถ้ามาจากในไลฟ์เราก็ยินดี ต้อนรับอยู่แล้วครับ
Enemies on the scope.
แต่ถ้าเป็นฝรั่งมาจากไหนก็ I love you bro
If I were you, I'd stock up on grenades.
เล่นระเบิดเลยดีกว่า พูดปุ๊บมีคนเล่นปั๊บ โอเค
I see you have no grenades. Is that wise? I'm about to shut the pod.
พูดเลยละกัน C4 ไปด้วยเผื่อไว้
อยู่ไหนดีวะเนี่ย
เอ้า ใครโยนอะไรมาให้
Pod closed. Go make a difference.
ปืนยูเปล่า เอ้า
โอ้โหยิงมาแบบโดน
<laughs> สรุปคือเขาให้ผม เพราะเขาจะออก โอเค ขอบคุณครับ
ไวหมอตอนนี้
ผมก็โยนกลับไปให้เขานึกว่าเขาโยนผิด อย่างฮาเลยจอดเมื่อกี้ อ๋อ ผมค้างพี่ ผมลอยออกมาเนี่ย ตอนนี้ว่างนะครับ เดี๋ยวกดชวนไป อ่ะ ขอให้เข้ามาทันนะ โอ้ไม่น่าทันแล้วมั้งเนี่ย
ผมว่าไม่น่าทันนะเพราะว่าห้องมันน้อยอะตอนเนี้ย
มีคนเสียบทันทีเลย
เลิกเพียงเจอไอ้หนุ่มหนวดยาว
โอ้โหเหลืออีกหลายร้อยตัวเลยเนี่ย
ออกเองมันกลัวมันค้างอีก
เนี่ยแล้วเวลาเรา
อ๋อ แพทใหม่ครับต้องทำใจตอนนี้
คือแต่ก่อนเล่น Survival อ่ะเอ้ยไม่ใช่ Survival เล่น Suicide อ่ะเราไม่ได้แบบกังวลเรื่องมอนเลยเว้ยแต่พอมาเล่น Hell อ่ะ แม่งต้องมองตลอดเวลาแบบ ใช้กระสุนพร่ำเพรื่อไม่ได้แม่ง ยิ่งเอาไอ้ปืนไอ้พวกตัวที่แบบ ที่อะไรอะสวาคอมมานโดเงี้ยที่แบบ
ตายละ
มันๆอะโอ้โห
มันระเบิดฮิวอยู่ปาไปแล้ว
ใช่ ที่ตัวเองปาระเบิดไปไงเลยต้องถอยมา
ยืนแช่ก่อน
เข้ามาทันปะ คอนเทคดีผม
เฮ้ย เสียวแม่งระเบิดว่ะ
ใช่เดี๋ยวมันระเบิดเหมือนกันเมื่อกี้ นิว
เอ้า แล้วหมอเราไปไหนแล้วล่ะ
ขอเราออกไปแล้วไงเมื่อกี้
อ๋อ เออ ใช่
พี่โยนมาให้เอง
ผมก็
อ๋อ
งงมัน <laughs> มันลืมหรือไง
เออ ลืม
ผมก็ว่าทำไมมันไม่ฮิวตัวเองสิ
เล่นเลย
นั่นคือหมอออกไปแล้วนั่นเอง
เอาจะฮิวให้เพื่อนแล้วโยน C4 ใส่นี่มันอะไรกัน
อ๋อ มันมีระเบิดฮิวนี่หว่า เฮ้ยโยน C4 ใส่ถ้าเพื่อนโยน C4 เพื่อนเลื่อนรถด้วยเหรอมัน
ไม่ผมจะฮิวเพื่อนผมจะกด เลข 4มาฮิ
That was the last one.
ว ผมลืมไปผม ซื้อ C4 มา
Get to the indicated pod for resupply.
แต่ ย้อนกลับไปเล่นหมอเหมือนเดิมก็ได้
Feels good, huh?
แต่รอบเมื่อกี้ก็มีหมอ 2 คนเลยก็งงเลยแบบเอาไงแน่เนี่ย
When no one dies.
เฮ้ยทำไมร้านนี้เท่วะ
ด่านนี้เหมือนเคยเล่นแล้วนะถ้าจำไม่ผิด
ไม่เคยแน่ตองเพราะ มันเพิ่งมาเมื่อกี้เลย
Unless you hate living, get some armor.
เออ ทำไมเหมือนเคยเล่นเลยวะ
มันแบบแพทใหม่ล่าสุดเลย
Buy some armor. I need you alive and in one piece.
แพท ใหม่มาปุ๊บเราเล่นปั๊บ
More Zeds on the way. Start to wrap things up, as they say.
เฮ้ยผมเล่น Killing Floor มาสองร้อย
ให้ดูปืนสไนอะ แต่ปืนสไนอันใหม่
สองร้อยแปด
HRG Beluga ลองถ้าเล่นสไนลองซื้อมาเล่น ปืนโคตรโกง
ปืนเนี่ยเหรอวะ
มันเป็นสไนที่แบบยิงทะลุทะลวงอะยิงเหมือนปืนลูกซองอะวู้เป็นขึ้นเสียง ตรงนี้ไหมเนี่ยนะข้างนอกอะ
แล้วมันพุ่งพุ่งเหมือน snipe เลยประมาณพุ่งแบบฟุ้งอย่างนี้เลยปะ
อยู่ไหนดีวะเนี่ย
Maintain the area's security.
ไปไหม
มัน
ลูกกระสุนมันอะ
ไปกันปะลองไปดู
ไปไปหน่อยไป จุดม่วงจุดม่วงแล้วจุดม่วง
มันเป็นคลื่นเสียงอะฟู่ไปข้างหน้ายิงเหมือนปืนลูกซองอะแล้วก็ทะลุทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่าน
เฮ้ยมาไม่มีใครตามมาเลยวะ ได้อยู่มั้ง
เอาไงดีวะ ก
อยู่ได้อยู่
ลับไปดีปะ มาถึงแล้วยืนเลย
เออ
นี่ไงพอเวลาผมฮิวใส่เพื่อนอะผมได้ buff ด้วยเห็นปะ สรุปคือหมอคนที่ฮิวก็ได้
อืม
buff ไปด้วย แจ๋วเลย
อ้าวหมอหลุดเหรอ
เอ้า ผม slow motion ไปละ
แย่ละ
เอ้า อะไรวะ
เนี่ยผม slow motion ไปแล้วเนี่ยจะเป็นนาทีเนี่ยยังไม่หายเลย slow motion เนี่ยยังกับ The Matrix เลยเนี่ย
ตายแล้ว
โอ้โหแล้วเวฟสามด้วย
เฮ้ย slow motion เนี่ยไม่หยุดเลยเนี่ย
เออ
ปัญหาคือ buff มาไม่หมดด้วย
slow motion เข้าไปเนี่ย
หมอหาย
<laughs> เรียบร้อย
slow motion กันยาวๆครับ Infinity Set Time ยิงเข้าไป นี่ ขอโทษทีอ่ะคือมันก็ไม่ได้ผิดที่ผมอ่ะมันเพิ่ง patch ใหม่อ่ะเราก็รีบเล่นกัน
ผมว่าแม่งต้องเดี๋ยวแม่งต้อง
Infinity ครับ
แก้ไขอ่ะ
ผมเคยเล่นตอนเด็กกลัวมากเดี๋ยวคงต้องออกแหละออกนี่คงเลิกแล้วล่ะ3
อาจจะออกนะหรือไง
ทุ่ม
โอเคโอเค
5 ทุ่มแล้ว
พักก่อนก็ได้พักก่อนก็ได้แค่นี้ก่อนมันเพิ่งอัปเดตด้วยไงดูทรงแล้วมัน
มันก่อนหน้านี้ก็หลุดเพราะอัปเดตตอนนี้ก็ ค้างเพราะอัปเดตเนี่ยผม slow ผมยังไม่หายเลยเนี่ย แหมถ้าเป็น Quicksilver เนี่ยคงจะมันเนี่ยวิ่ง เนี่ยผมยัง slow อยู่เลยเนี่ย
ผมไปก่อนนะมันไม่งั้น
slow จนเบื่อ
ไม่ไหวแล้ว
โอเควันพฤหัสแล้วกันนะวินเรา
เจ็บคอไปนอนแล้ว ไปแล้วต๋องเจอกันพรุ่งนี้
โอเค
แล้วต่องต้องเล่นต่อใช่ไหมนะ
<laughs> เห็นใช่ไหมว่ามีใครออน <chuckles>
แล้วเอาตัว ผมเคยเล่นตอนเด็กกลัวมากเลยเอาตัวไปขังไว้ในห้องตันๆล็อกประตูครับ รอให้พี่มาเล่น
อ๋อเออใช่สเต็ปของ
โอ้
คนแคมป์ไง
ก็ Killing Floor 1มันเน้นน่ากลัวครับมันไม่เหมือนภาคนี้ภาคนี้มันเน้นแอคชั่น
น่ากลัวจริง
แล้วก็เอาตัวไปไว้หลังประตู แล้วก็ปิดให้ผีเดิน มา ออกจากข้างนอกแล้วประตูมันก็จะมากันให้ผมยิงฟรีอ๋อ ค้างครับลอยออกมาผมออกเอง เซ็งเลยครับตอนนี้ผมมันหลุดไปแล้ว
เดี๋ยวเข้ามาต่อพรุ่งนี้ดีกว่าดูทรงมันอัปเดตมาน่าจะ ผิดเพี้ยนไปเยอะเลย
ไอ้ต่องก็กำลังยิงอยู่
อืม
ต่องก็กำลังยิงอยู่ใช่ปะ
อืมอันนี้ออกมาแล้วเมื่อกี้ตาย
อ๋อ ผมยังสโลว์ไม่เสร็จเลยเนี่ย <laughs> ยิงเล่น ก็ต้องทำใจก่อนนะครับตอนนี้มันเพิ่ง อัปเดตใหม่ วันนี้ผมขอโทษจริงๆนะเพราะว่า กะว่าจะเล่นอีกรอบนึงให้ดูสักหน่อย เดี๋ยวเข้าไปดูต่องแล้วกันถ้าผมออกมางี้ผมคงเข้าไม่ได้อ๋อออกมาแล้วเหรอ
ออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้ว อืม
เดี๋ยวพิมพ์บอกโยริก่อน
เดี๋ยวลูกก็ตายด้วย
โอเคครับไงตอนนี้โอ้โหตั้ง5 ทุ่มแล้วยังมีคนดูอยู่6คนเลยนะครับผมไงขอบคุณที่เข้ามาดูนะครับ เดี๋ยว ผมจะ stream อีกทีนึงน่าจะเป็นวันพฤหัสนะครับพรุ่งนี้คงเว้นวันหนึ่งเพราะว่า พรุ่งนี้ ไม่มีใครว่างเลยแล้วก็ผมไม่อยากเล่นคนเดียวด้วยอยากแบบรอมาพร้อมกับชาวแก๊งดีกว่า ก็น่าจะวันพฤหัสแล้วก็อาจจะวันศุกร์ด้วยนะครับวันศุกร์นี้ยังไม่แน่นอนนะแต่ว่าวันพฤหัสนี้ชัวร์ๆแล้ว เหมือนเดิมนะครับประมาณช่วงเวลา 1 ทุ่มครึ่งถึง 2 ทุ่มนะครับเดี๋ยว นี้ผมออกก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยว เล่นอีกมันอาจจะหลุดอีกได้เดี๋ยวจะอารมณ์เสีย <laughs> เดี๋ยวมันจะนาน โอเคครับไงก็เดี๋ยว ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับแล้วก็ที่มาคอมเมนต์กันนะครับผมไว้วันพฤหัสไปเจอกันอีกทีหนึ่งนะครับ แม่มันอัปเดตดักหน้าเราเลยเราอดเล่นเลยเนี่ย
ใช่
เข้าไปเล่นก็ค้างอีก
อันนี้ปิดไลฟ์อ่ะ
ยังโอเคครับเดี๋ยวผมปิดไลฟ์ก่อนนะครับผมทุกคนครับไว้พบกันใหม่โอกาสหน้านะครับ เจอปืนครับ <laughs> สวัสดีครับเดี๋ยว สวัสดีครับพี่เดี๋ยวรอบหน้ามาดูอีกครับโอเคครับไง เดี๋ยวเจอกันนะครับ บ๊ายบายครับผม